ที่ยังไม่ตายเข้าใจอย่างลึกซึ้งทีเถิด สาธุ แล้วพิธีกรก็จะกล่าวคำว่า พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกันกัดอัญชลีอันติวรังอายาจาทา สันติทะสตาปรชคชาธิกามเทเสตุคัมธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง แล้วพระอาจารย์ท่านก็จะหยิบตาลปัตรขึ้นมา แล้วก็จะกล่าวว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุขทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นโดยกรรมข้าพเจ้าขอน้อมพร้อมใจรับ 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 เจริญสุขเถิดท่านทั้งหลายเจริญพรท่านอุบาสกอุบาสิกาที่มาในงานอันแสดงถึงสัจธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเราอยู่ด้านหลังที่ประชุมเพลิงของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายวิปัสสนากรรมฐานนี่คือเหตุผลที่พวกท่านได้เห็นเมรุอันนี้อยู่ใกล้ๆกับมิวเซียมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เพราะหลวงปู่มั่นบอกว่าเป็นพระภิกษุควรที่จะสังวรอยู่ควรที่จะเลือกอยู่ในที่สงัดจากความวุ่นวาย ควรที่จะพิจารณาอสุภะอสุภังควรที่จะเข้าถึงกรรมฐานทั้งสี่สิบกอง ควรที่จะเห็นภัยแห่งวัฏสงสารควรที่จะเข้าถึงกามคุณทั้งห้าอย่างลึกซึ้ง อาตมาก็เป็นหนึ่งในสานุศิษย์ที่เคารพหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จริงแท้จริงแลแน่เที่ยวเจริญเถิดท่านทั้งหลาย ในการที่ท่านมีโอกาสได้มาในงานฌาปนกิจ ของบุคคลที่นอนแน่นิ่งอยู่ในกล่องนั้น อันมีชื่อว่านายกนายขอนายคอนายงอแล้วแต่จะเอ่ยชื่อ